กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเป็นคลิปพูดไปเรื่อยนะครับ ผสมกับข่าวนิวส์นะครับ ใช่แต่ว่าผมขอตั้งชื่อว่าพูดไปเรื่อยแล้วกันนะครับเนาะถ้าผมพูดแบบอะไรแปลกๆก็พอดีง่วงนะครับ <laughs> ใช่โอเคครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะครับเป็นลีกใหม่นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ใช่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ใช่แล้วก็กำลังจะจบแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันนะครับเรื่อยๆนะครับ เล่าเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมชื่อรายการพูดไปเรื่อยเล่าเรื่อยๆก็คือเราจะเริ่มจากเรื่องของซูเปอร์ลีกคืออะไรเกิดขึ้นทำไมผลกระทบอะไรอย่างเนี้ยแล้วผมก็จะมาพูดถึงปัจจุบันว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะตอนนี้นะครับโอเคครับยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเนี่ยนะครับมันก็เป็นลีกที่เกิดขึ้นนะครับ แน่นอนอย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ผมพูดไปแล้วนะในคลิปที่ หลังเกมเจอกับเบอร์ลี่นะครับคลิปนั้นผมก็พูดไปเล็กน้อยแหละ อันนี้ผมจะพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วผมก็จะขยายความอีกนะครับ ใช่ นะครับ ก็ลีกเดอะซูเปอร์ลีกเนี่ยนะครับมันก็เป็นลีกนั่นแหละครับ ที่ทุกคนรู้กันก็คือ มี 12 ทีมนะครับ ตอนเนี้ยนะครับมี 12 ทีมชั้นนำจากทั่วยุโรปนะครับ ใช่นะครับที่ รวมตัวกันนะครับ เพื่อสร้างนะครับเดอะซูเปอร์ลีกนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะแข่งกันเองเนาะนะครับใช่ก็จะมีประธานเดอะซูเปอร์ลีกเนี่ยก็คือฟลอเรนติโนเปเรสของมาดริดนะครับ แล้วก็รองประธาน 4 คนก็จะมี เกลเซอร์นะครับตระกูลเกลเซอร์ผมไม่รู้ว่าใครของเกลเซอร์เนาะก็คือจากแมนยูเรานะครับ มันก็จะมี เจ้าของของ ลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็ของอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็มีของยูเวนตุสนะครับ ใช่ นี่คือ รองประธานสโมสรนะครับ ใช่อีก 4 คนเนาะใช่นะครับ ซึ่งเขาบอกนะครับว่ามีเว็บไซต์อะไรแบบดีมากเลยนะคุณผู้ชมครับ ใช่คือแบบว่าดีมากเลยแบบทำแบบเอาจริงจังเลยอ่ะนะครับ 12 ทีมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาจะมีอีก 3 ทีมนะครับ ที่ยังไม่เปิดเผย ซึ่งทุกคนก็เขาเรียกว่า ซึ่งทุกคนก็คาดการณ์ครับ <laughs> ซึ่งทุกคนก็คาดการณ์ว่าอีก 3 ทีมนี้จะเป็นบาเยิร์นดอร์ทมุนด์ปารีสนะครับ ซึ่ง 3 ทีมเนี้ยเขาออกมาประกาศแล้วว่าไม่เข้านะครับ <laughs> ไม่เข้าร่วมนะครับ ใช่ แล้วเขาก็บอกว่าจะมีอีก 5 ทีมรับเชิญอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งเขาก็ยังไม่ประกาศนะครับเขายังไม่รู้ว่าเรามันคืออะไรนะครับ ใช่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รายการเนี้ยนะครับ มันจะมาแทนเขาเรียกว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ทีมที่เข้าร่วมรายการเนี้ยจะไม่เตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือยูโรปาลีกนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมค่อยพูดด้วยกันว่าทำไมนะครับ ใช่นะครับ แต่ว่าในลีกนะครับ ในลีกไม่ว่าจะแบบถ้าสมมติแมนยูเข้าร่วมเนี่ยก็ยังเล่นพรีเมียร์ลีกอยู่ ถ้าเรอัลมาดริดเข้าร่วมก็ยังเล่นลาลิก้าอยู่นะครับ ใช่ ก็คือ รายการเนี้ยนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นนะ จะเล่นกลางสัปดาห์แทนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับยูโรปาลีกนะครับ แต่ว่าในลีกหรือแบบบอลถ้วยคาราบาวครับ DFA โพคาวอะไรแบบเนี้ยโพคาวอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็คือยังเล่นอยู่นะครับ ยังเล่นอยู่ใช่นะครับ นี่คือจุดประสงค์อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ใช่ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะสำหรับ เดอะซูเปอร์ลีกนะครับยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเอ้ยมันมีหลายชื่อนะนะครับ ใช่ ซึ่ง ทำไมนะครับถึงเกิดขึ้นนะครับสำหรับThe Super League เนี่ยนะครับ European Super League เนี่ยผมขอเรียกว่า European Super League แล้วกันนะครับ จะได้แบบว่าไม่งงกันนะครับใช่ European Super League เนี่ยนะครับเกิดขึ้นเพราะเรื่องเงินนะครับ เรื่องเงิน เพราะว่า UEFA Champions League หรือ Europa League เนี่ยนะครับ คือมัน เงินน้อยนั่นแหละเราพูดตรงๆเลยนะครับ ว่าเงินมันน้อยนะครับ ใช่ คือมันไม่ใช่แบบว่ามันจะถ้าได้แชมป์เงินเยอะหน่อยอะไรแบบเนี้ย แต่ไม่ใช่แบบว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สปอนเซอร์มาแล้วแบบแบ่งไปทุกทีมไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ใช่ คือมันก็แบบมันรายได้น้อยอ่ะนั่นแหละนะครับ มันก็จะได้แค่ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ใช่ แต่มันไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปอ่ะว่าเกลเซอร์อ่ะเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดของเกลเซอร์นะครับทุกฤดูกาลเลยนะครับ อันนี้คือของเกลเซอร์นะไม่ใช่ของโอเล่หรือไม่ใช่ของแฟนบอลอย่างเรานะ ของเกลเซอร์เนี่ยเป้าหมายคือติด top 4ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแค่นี้เพราะมันจะได้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเงินมันจะเยอะขึ้นทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับยูโรปาลีกเนี่ยเงินมันต่างกันเยอะนะครับ ใช่ใช่แล้วมันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นอ่ะไม่ได้น้อยจนแบบว่าไม่เข้าร่วมเลยนะครับ แต่ที่มันแบบว่า ทั้ง 12 ทีมชั้นนำเนี่ยนะครับต้องเข้าร่วมซูเปอร์ลีกเนี่ยมันคือเรื่องของโควิดครับทุกคนรู้ว่าโควิดเนี่ยมันทำให้ ธุรกิจนะครับทุกอย่างบนโลกเนี่ยนะครับมัน แย่นะครับใช่ ทุกอย่างเลยนะครับใช่ทุกอย่าง ทุกบนโลกเนี่ยนะครับยกเว้นอาหารนะครับคือแบบมันจะแย่หมดนะครับอาหารก็แบบมันก็ไม่ได้ดีเท่าเดิมแต่ว่าก็มันก็เป็นของที่คนต้องกินเนาะมันก็เลยแบบว่าดีหน่อยนะครับแต่ว่าอย่างฟุตบอลเนี่ยนะครับผลกระทบเยอะมากเลยแฟนบอลไม่ได้เข้าสนามนะครับแฟนบอล คือแบบว่า นั่นแหละนะครับแฟนบอลอ่ะมันคือสิ่งที่ทำให้แมนยูแบบว่าไม่ใช่แมนยูทุกทีมนะครับ แฟนบอลนะครับมันทำให้แบบว่า เข้าสนามเข้าชมสนามก็ได้ค่าเข้าชมใช่ไหมแล้วก็ซื้อเสื้อเนี่ยแฟนบอลแมนยูยังไม่มีเสื้อแมนยูได้ไงนะครับใช่ไหมก็ต้องซื้อเสื้อนะครับบางถ้าแบบแฟนบอลอังกฤษที่แบบไอ้นี่เอาซื้อผ้าพันคอซื้อป้ายทำนู่นทำนี่นะครับใช่ ซึ่งก็ นั่นแหละนะครับเป็นรายได้หลักๆเลยนะครับใช่การเข้าชมสนามในยิ่งสนามไหนใหญ่ๆแล้วซึ่งทีมใหญ่ๆที่เข้าร่วมซุปเปอร์ลีกเนี่ยสนามใหญ่ทั้งนั้นนะครับแล้วทีมพวกนี้นะครับมีหนี้นะครับทีมพวกนี้มีหนี้อยู่แล้วด้วยนะครับใช่อย่างแมนยูอย่างบาร์ซ่าพวกนี้มีหนี้อยู่แล้วไม่เยอะแหละแต่ว่ายิ่งโควิดพอโควิดมาปุ๊บอ่ะเรียบร้อยครับหนี้เยอะขึ้นนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันเรอัลมาดริดนี่ไม่เสริมทีมเลยนะอย่างแมนยูนี่ก็ไม่เสริมบิ๊กดีลเลยคือแบบว่าการเสริมทีมมันแบบก็น้อยลงอะไรแบบเนี้ยแล้วคือยิ่งทีมใหญ่พวกนี้เขาไม่ลดพนักงานด้วยนะครับเขาต้องแสดงความเป็นทีมใหญ่ว่าเขาจะไม่ลดพนักงานยิ่งมันยิ่งทำให้หนี้เยอะนะครับ ใช่ นะครับซึ่งก็ นั่นแหละครับทำให้การเงินมันไม่ดีนะครับเขาเลยต้องเข้าร่วมซูเปอร์ลีกเพื่อผดุงสถานะการเงินของทีมนะครับนี่แหละคือเหตุผลที่ต้องเข้านะครับใช่ นะครับประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของพวกกระแสตอบรับอะไรเนี่ยนะครับในมุมมองผมนะ ในมุมมองผมก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องมุมมองของคนคนอื่นนะครับในมุมมองผมเนี่ยผมคิดว่า ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นะครับ คือผมเข้าใจเรื่องการเงินนะว่าแบบว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ การเงินเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในแบบองค์กรนะครับ ใช่อย่างทีมทีมนึงมันก็ต้องมีเงินเพื่อแบบว่าพนักงานนักเตะนะครับโค้ชหรือว่าแบบว่าเรื่องของแบบ หลายๆอย่างอ่ะการเสริมทีมแบบเนี้ยมันคือเงินทั้งนั้นครับคุณผู้ชมครับทำให้เรื่องเงินมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับทำให้ ต้องเข้าร่วมซูเปอร์ลีกอันนี้ผมเข้าใจนะครับแต่ว่าไอการที่คุณแบบมาตั้งลีกขึ้นมาเองเลยแล้วก็แบบว่ามันเหมือนแบบหักหน้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะนะครับแล้วคือแบบการตั้งลีกขึ้นมาเองเลยเนี่ยนะครับมันไม่ได้แบบว่าดีด้วยนะเพราะว่า ไอสิ่งที่เขาบอกอะ12ทีมเนี่ยนะครับจะเข้าร่วมใช่ไหมแล้วก็แข่งกันเอง ฉะนั้นไอ12ทีมเนี่ย มันก็ต้องเข้าร่วมอยู่แล้วเข้าใจปะมันก็คือไม่ว่าผลงานในลีกมันจะตกชั้นหรืออะไรยังไง ไอ12ทีมเนี่ยนะครับมันก็ได้เล่นซูเปอร์ลีกฉะนั้นมันก็ไม่มีความท้าทายอะไรใช่ไหมคุณผู้ชมครับ ใช่แล้ว แบบมันก็มีแค่ทีมใหญ่อะคือทีมใหญ่ช่วงแรกๆอะน่าสนใจอยู่แล้วนะทีมใหญ่เจอกันเนี่ยเชลซีเจอกับบาร์ซ่าเรอัลมาดริดเจอยูเวนตุสนะครับ นะครับแอตเลติโกมาดริดเจอกับแมนยูแบบเนี้ยคือแบบว่าความน่าสนใจมันน่าสนใจอยู่แล้วนะครับในช่วงแรกแต่ถ้าสมมติเล่นไปสัก 6-7 ปีอะ น่าเบื่อแล้วนะครับเพราะว่าทีมพวกเนี้ยมันก็เจอกันอยู่แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมครับมันก็เจอกันแค่เนี้ยใช่ไหมอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันมีจับฉลากมันมีทีมเล็กมาเจอมันมีปอร์โต้ที่แบบว่าสามารถชนะยูเวนตุสได้อะไรแบบเนี้ยคุณผู้ชมเข้าใจปะมันแบบ มันมีอะไรน่าสนใจกว่านี้แล้วอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะมันต้องทำอันดับในลีกให้ติด top 4ถึงจะได้เล่นใช่ไหมคุณผู้ชมแล้ว มันแบบมีการพลิกล็อกกันได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแบบอย่างปีที่ปอร์โต้เคยได้แชมป์อ่ะนะครับที่ยุคมูรินโญ่อ่ะหรือแบบทีมเล็กๆอ่ะสามารถเข้าไปได้มีปีนึงอาร์เบไลป์ซิกอาแจ็คก็เข้าแบบว่าใช่ไหมคุณผู้ชมครับสามารถเข้ารอบลึกๆได้อ่ะใช่แต่ถ้าเดอะซูเปอร์ลีกเนี่ยมันมีแค่เนี้ยมันมีแค่ทีมพวกเนี้ยมันไม่มีความท้าทายแน่นอนนะครับใช่ นะครับ แล้ว ในเดอะซูเปอร์ลีกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันแบบว่ามีแบบเป็นลีกก่อนนะครับมันอย่างที่ผมบอกไปนะครับอย่างในคลิปที่แล้วเนาะมันจะมี20ทีมถ้าเอาตามที่เขาบอกนะ20ทีมแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มละ10นะครับถ้าสมมตินะ กลุ่ม A นะครับ แมนยูเนี่ยเป็นจ่าฝูงแหละแล้วแต้มขาดแหละแบบเป็นแชมป์กลุ่มแน่ๆนะครับแล้วก็อันดับ2อันดับ3นะครับอันดับ4 5คือแบบแน่นอนแล้วนะครับแล้วอันดับที่เหลือมันไม่มีลุ้นแล้วอ่ะ มันก็ไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมครับมันก็ต้องแบบว่ามันก็เหมือนกับแบบว่ามาเอาในลีกดีกว่าอะไรแบบนี้มันก็หมดความท้าทายครับคุณผู้ชมครับใช่ผมก็เลยบอกว่าไม่เห็นด้วยนะครับใช่แล้วก็เรื่องของขนบธรรมเนียมนะครับซึ่งคนไทยเราเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ นะครับใช่โอเคเอาจบที่ผมก่อนเนาะจบที่ความคิดของผมเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ได้แบบว่าไม่เห็นด้วยทั้งหมดแต่ว่าไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ควรจะเจรจากันนะควรจะเจรจากับยูฟ่ากับยูโรป้าควรจะเจรจากันว่าแบบว่า ขอเงินเยอะขึ้นเนี่ยพูดตรงๆไปเลยบอกว่าขอเงินเยอะขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าไม่เอาให้ไม่แบบไม่ให้เงินเยอะขึ้นจะไปยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะอะไรประมาณนี้คือแบบเจรจากันนะครับไม่ใช่แบบมาตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับใช่ นะครับ ส่วนในเรื่องของ แฟนบอลนะครับทั้งในไทยทั้งที่อื่นเรื่องของตำนานที่มาพูดกันเนี่ยกระแสเนี่ยก็ไปในค่อนข้างไม่เห็นด้วยนะครับ อย่างในไทยเนี่ยแบ่งเป็นครึ่งนึงนะครับครึ่งนึงเห็นด้วยเพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวซูเปอร์ลีกจะแบบมีทีมใหญ่มาแข่งกันนะครับแต่อีกครึ่งนึงก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ไม่หมดความท้าทายอ่ะอีกครึ่งนึงก็จะคิดคล้ายๆผมนะครับ แต่ในอังกฤษเนี่ยนะครับ 99.999% นะครับไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าคนอังกฤษเขาแบบว่าอนุรักษ์นิยมอยู่แล้วนะครับเขาถือขนบธรรมเนียมนะครับอย่างที่ผมบอกผมพูดหลายรอบมากเลยขนบธรรมเนียมของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมพูดหลายรอบมากเลยนะครับมันอังกฤษเป็นคนที่แบบมีขนบธรรมเนียมนะครับทำให้ เขาไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วตำนานแต่ละคนโอ้โหรอยคีนแกรี่เนวิลเจมี่คาราเกอร์นะครับอย่างเซอร์อเล็กยังออกมาพูดเลยนะครับว่าไม่เห็นด้วยมันแบบ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันแบบเป็นตำนานมาตลอดแล้วแบบการมาตั้งลีกเองเนี่ยมันเหมือนแบบหักหน้าเขาอะนะครับใช่มันแบบมันไม่ดีอะคุณผู้ชมมันใช้คำว่าหักหน้าได้เปล่าไม่รู้ว่าแต่มันไม่ดีแน่นอนนะครับใช่นี่คือแบบว่ากระแสนะแฟนบอลทุกอย่างนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเราจะมาต่อกันเลยนะครับในเรื่องของ ปัจจุบันนี้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้นะครับคือวันพุธนะครับวันพุธที่21นะครับใช่ก็คือในเวลาประเทศไทยนะครับวันนี้แหละนะครับในเวลาประเทศไทยตั้งแต่เที่ยงคืนมาจนถึงเช้าเนี่ยนะครับเช้าคือประมาณตี 5 6 โมงนะครับ ใช่ มีข่าวเยอะแยะมากมายนะครับมันมีข่าวเริ่มจากก่อนเกมเจอกับเชลซีก่อนเกมที่เชลซีเจอกับไบรตันนะครับคุณผู้ชมครับก่อนเกมนั้นก็จะมีแฟนบอลออกมาประท้วงนะครับใช่จนแบบว่าหลังเกมนะครับเชลซีเนี่ยออกมาประกาศว่า ถอนตัวนะครับใช่แฟนบอลก็เฮกันใหญ่เลยนะครับขนาดเชลซีเสมอไบรตัน 0-0 นะผลงานไม่ดีแต่แฟนบอลเฮนะครับใช่แล้วหลังจากนั้นก็เป็นแมนซีตามมานะครับเพราะว่าแมนซีเนี่ยจะมีเจอการแข่งกับแอสตันวิลล่าแล้วเขาคงรู้แหละว่าก่อนเกมต้องมีแฟนบอลมาทวงแน่นอนก็เลยถอนตัวนะครับ ใช่หลังจากนั้นนะครับก็จะมี ในพรีเมียร์ลีกนะก็จะมี แมนยูกับอาร์เซนอลนะครับตามมา2ทีมนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสเปอร์กับลิเวอร์พูลนะครับก็คือ Big Six ตอนนี้ถอนตัวหมดแล้วนะครับใช่ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี ลีกเกาโชนะครับใช่ลีกเกาโชก็จะมีทางด้านของ เอซีมิลานกับอินเตอร์ไม่รู้น่าจะ2ทีมเนี่ยนะครับเอซีมิลานกับอินเตอร์นะครับ2ทีมเนี่ยก็ถอนตัวแล้วนะครับ ทำให้ตอนเนี้ยนะครับเหลือนะครับก็คือทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับที่แบบว่าฟลอเรนติโน เปเรสนะครับเป็นประธานนะครับ แล้วก็มีแอตเลติโกมาดริดบาร์ซ่านะครับ2ทีมนี้ก็ไม่แน่นอนนะแต่ว่าน่าจะอยู่ต่อนะครับเขาน่าจะอยู่ข้างเดียวกับ มาดริดนะครับน่าจะอยู่กับสเปนนะครับส่วนยูเวนตุสเนี่ยนะครับของอันเยรี่นะครับก็ยังอยู่นะครับเอ้ยเดี๋ยวออกแล้ว คุณผู้ชมครับออกแล้วขอโทษครับออกแล้วนะครับออกแล้วซึ่งตอนเนี้ยนะครับ เหมือนอินเตอร์ผมไม่รู้ว่าอินเตอร์ออกหรือยังนะคุณผู้ชมครับแต่ยูเวนตุสเอซีมิลานเนี่ยออกแล้วนะครับใช่ แล้วอินเตอร์มิลานอาจจะอยู่นะครับประมาณ4ทีมตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่ก็จะมีเรอัลมาดริดนะครับอินเตอร์มิลาน บาร์ซ่าแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับ ใช่ตอนนั้นน่ะเหลือประมาณนี้นะครับแต่ตอนเนี้ยนะครับ มีข่าวนะครับว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ นักข่าว tier หนึ่งนะครับอันดับหนึ่งของโลกนี้นะครับออกมาบอกนะครับว่า ตอนเนี้ย ยูโรเปียนซูเปอร์ลีกพักนะครับ พักไปแล้วนะครับก็คือ จะบอกว่าล่มไหมก็ล่มแหละนะครับ ถือว่าล่มแล้วนะครับแต่เขาใช้คำว่าพักก่อนนะครับพักก่อนนะครับใช่นะครับก็คือพักก่อนนะครับเขาบอกว่าจะไปปรับปรุงโครงสร้างนะครับใช่แต่มันก็น่าปรับปรุงแหละโครงสร้างอ่ะมันแบบว่ามันไม่มีอะไรเลยอ่ะคุณผู้ชมครับแต่ว่านั่นแหละนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่า มันพักไปแล้วนะครับตอนนี้เท่ากับจบแล้วนะครับตอนนี้ก็คือ พักไปก็ต้องเป็นหลายปีแหละกว่าเราจะกลับมานะครับก็คือนั่นแหละนะครับ จบแล้วนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆนะครับมันจะมีข่าวของเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับใช่นะครับ อันนี้เป็นฝั่งแมนยูแล้วนะครับเมื่อกี้ผมพูดรวมๆของซุปเปอร์ลีกนะครับทุกทีมนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมาเป็นข่าวฝั่งของแมนยูแล้วนะครับเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับ ก็ประกาศลาออกหลังจากที่แมนยูถอนตัวจาก ยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกนะครับก่อนหน้านี้เอ็ดวูดเวิร์ดเขาลาออกจากตำแหน่งของยูฟ่าแต่ไม่ใช่ของยูฟ่านะไม่ได้ลาออกจากยูฟ่าคุณผู้ชมมันเป็นตำแหน่งของแบบอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ACA อะไรสักอย่างคุณผู้ชมขออภัยนะที่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับมันเขาลาออกนะครับจากตำแหน่งนั้นเนาะใช่แต่ว่าตอนนี้นะครับก็ลาออกจากสโมสรแล้วนะครับเป็นที่แน่นอนแล้วด้วยนะครับใช่แต่ว่าก็จะลาออกหลังจบปีนี้ปีปฏิทินนะครับก็คือปี2021นี้นะครับใช่ซึ่งแสดงว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยเอสยังอยู่ถึงหน้าหนาวฤดูกาลหน้านะครับใช่นะครับพวกการซื้อขายอะไรพวกเนี้ยแต่ เอสลาออกหรือไม่ลาออกเนี่ยเอาจริงมันก็มีผลกับแมนยูไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่า ตอนนี้แมนยูเรามีดอฟนะครับหรือว่าประธานเอ้ยไม่ใช่ประธาน เขาเรียกอะไรผู้จัดการฟุตบอลป่ะเอ้ยผมจำไม่ได้คุณผู้ชมครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่าแบบเป็นผู้จัดการฟุตบอลประธานฟุตบอลป่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ น่าจะผู้จัดการฟุตบอลนะครับผู้จัดการฟุตบอลของแมนยูที่แต่งท่านจอห์นเมอร์เทอร์จอห์นเมอร์ทัฟเมอร์เทอร์นะครับนั่นแหละนะครับซึ่ง ทำให้เรื่องการเจรจาเนี่ยเป็นของจอห์นเมอร์เทอร์แล้วนะครับฉะนั้นเอ็ดออกหรือไม่ออกเนี่ยก็มีผลกับแมนยูในเรื่องการซื้อขายเนี่ยน้อยแล้วนะครับแต่เรื่องของเงินนะครับเรื่องของสปอนเซอร์เนี่ยเอ็ดเป็นคนที่เก่งมากในเรื่องของเงินแต่ไม่เก่งเรื่องฟุตบอลนะครับใช่การออกของเอ็ดเนี่ยเกลเซอร์เนี่ยต้องหาคนมาแทนหาคนที่เก่งเท่าเอ็ดเนี่ยนะครับอาจจะหายากซึ่ง ทำให้เกลเซอร์นะครับมีโอกาสที่จะ ลาแบบว่าทิ้งแมนยูแล้วนะครับก็คืออาจจะขายอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสื่อไหนนะครับไม่รู้ว่าเชื่อถือได้ไหมนะครับแต่ว่า นั่นแหละนะครับ เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะขายนะครับแต่ก็ยังไม่ได้น่าจะยังไม่ใช่สื่อใหญ่อะไรมากมายนะครับอย่าเพิ่งเชื่อแล้วกันแต่ว่า นั่นแหละอย่างที่เขาบอกไปว่ามีโอกาสที่จะขายนะครับใช่ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้พูดมายาวแล้วนะครับตอนนี้ก็เจ็บคอแล้วนะครับผมก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ The European Super League นะครับทำให้อย่างที่แบบโอ้โหมันมีป้ายมันมีคนล้อเลียนอ่ะ European Super League Born ก็คือเกิดวันที่18ใช่ไหมแล้วก็ตายนะครับ <laughs> วันที่20นะครับใช่ นะครับก็คือวันนี้21ป่ะนั่นแหละนะครับก็คือนั่นแหละมันอายุสั้นมากเลยนะครับอยู่ดีๆก็มาไวไปไวนะครับตอนนี้ก็จบแล้วแต่ว่าแน่นอนไหมมันเขาเรียกว่าพักแน่นอนแล้วนะครับแต่จบไหมอาจจะยังไม่จบนะครับแต่ว่าตอนนี้สบายใจได้ว่าตอนนี้พวกเรานะครับจะได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็นักเตะในทีมจะได้เล่นยูโรได้เล่นฟุตบอลโลกอะไรเหมือนเดิมตอนนี้ก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ